เรื่องคนแจวเรือจ้างกับนักศึกษา มีนักศึกษาผู้คงแก่เรียนคนหนึ่ง ได้ทำการว่าจ้างเรือแจวให้พาข้ามฟาก ในขณะที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆดูมืดครึ้ม และลมเริ่มพัดจนน้ำเกิดเป็นระลอกคลื่นเล็กๆ เรือแจวได้แล่นไปอย่างช้าๆ จนเมื่อเรือได้เข้าสู่กระแสน้ำอันเชี่ยวกราด คนแจวเรือจึงต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก ส่วนฝ่ายนักศึกษานั้นกำลังนั่งก้มหน้าอ่านหนังสือเล่มใหญ่อยู่ จนในที่สุด นักศึกษาก็ได้เงยหน้าขึ้นมาจากตำรา แล้วมองไปยังคนแจวเรือและพูดคุย
ลุงลุง เคยอ่านหนังสือประวัติศาสตร์บ้างไหม
นักศึกษาเอ่ยถามขึ้น
ไม่เคยเลยครับ
คนแจวเรือจ้างตอบด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา นักศึกษาจึงพูดขึ้นว่า
ถ้างั้นลุงก็พลาดโอกาสเสียแล้วล่ะ ในหนังสือประวัติศาสตร์นะลุง เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าอ่าน มีเรื่องของกษัตริย์และพระราชินีในสมัยอดีต รวมถึงเรื่องของสงคราม การต่อสู้ ทำให้เราสามารถรู้ว่าคนในสมัยโบราณใช้ชีวิตกันแบบไหน แต่งกายกันอย่างไร ประวัติศาสตร์จะบอกให้รู้ถึงความเจริญ และความเสื่อมลงของชนชาติต่างๆ ทำไมลุงไม่อ่านประวัติศาสตร์บ้างเล่า
ผมไม่เคยเรียนหนังสือครับ
คนแจวเรือตอบ ในขณะนั้น คนแจวเรือก็ยังคงแจวเรือต่อไป ส่วนนักศึกษาก็ก้มหน้าอ่านตำราต่อไป คงมีแต่เสียงใบแจวกระทบผืนน้ำเท่านั้น เมื่อผ่านไปสักครู่หนึ่ง นักศึกษาก็เอ่ยถามคนแจวเรือขึ้นอีก
ภูมิศาสตร์แล้วลุง เคยอ่านบ้างไหม
นักศึกษาเอ่ยถาม
ไม่เคยเลยครับ
คนแจวเรือตอบ นักศึกษาจึงกล่าวว่า
ภูมิศาสตร์เป็นวิชาที่สอนให้เรารู้จักกับโลกและประเทศต่างๆ และยังรวมถึงกระทั่งภูเขา แม่น้ำ ลม พายุ ฝนนะลุง วิชาภูมิศาสตร์เป็นวิชาที่น่าสนใจมาก ลุงไม่รู้จักวิชานี้เลยหรือ
ไม่เคยเลยครับ
คนแจวเรือตอบ นักศึกษาส่ายหน้า ถ้าไม่รู้จักวิชานี้ ชีวิตลุงก็เหมือนไม่มีค่าอะไรเลย วิทยาศาสตร์ละลุง เคยอ่านบ้างหรือเปล่า
ไม่เคยอีกแหละคุณ
คนแจวเรือตอบ
ลุงเนี่ยนะ เป็นคนยังไงกันแน่ วิทยาศาสตร์ที่ช่วยอธิบายถึงเหตุและผลต่างๆ ลุงรู้ไหม ความก้าวหน้าของคนเราในทุกวันนี้ขึ้นอยู่กับวิทยาศาสตร์โดยตรง นักวิทยาศาสตร์เป็นคนที่สำคัญอย่างมากในโลกนี้เลยก็ว่าได้ แต่นี่อะไรลุง กลับไม่รู้เรื่องพวกนี้เอาเสียเลย ชีวิตของลุงช่างมีค่าเสียน้อย ชีวิตของลุงช่างมีค่าน้อยเสียเหลือเกิน
นักศึกษาปิดตำราของเขาและนั่งเงียบไม่พูดอะไรขึ้นอีก ในช่วงเวลานั้นก้อนเมฆสีดำได้แผ่ขยายและปกคลุมเต็มไปทั่วทั้งท้องฟ้า ลมเริ่มพัดแรงขึ้น มีฟ้าแลบแปรบปราบ เป็นเหตุบอกว่าพายุกำลังจะมา และเรือก็ยังเหลือระยะทางอีกกว่าครึ่งซึ่งไกลมากกว่าจะถึงฝั่ง คนแจวเรือเหงียนขึ้นมองท้องฟ้าด้วยสีหน้าที่หวาดหวั่น
ดูเมฆนั่นสิคุณ พายุคงจะมาถึงเราในไม่ช้า คุณว่ายน้ำเป็นไหมครับ
นักศึกษาพูดขึ้นอย่างตกใจกลัว ว่ายน้ำ ผมว่ายไม่เป็นหรอกลุง บัดนี้คนแจวเรือเป็นฝ่ายเลิกคิ้วมองนักศึกษาอย่างประหลาดใจบ้างแล้ว และพูดว่า
อะไรกัน นี่คุณว่ายน้ำไม่เป็นหรอกรึ คุณมีความรู้มากมายออกขนาดนี้ ประวัติศาสตร์เอย ภูมิศาสตร์เอย และวิชาวิทยาศาสตร์เอย คุณก็รู้ แต่ทำไมคุณถึงไม่ไปเรียนว่า แต่ทำไมคุณถึงไม่ไปเรียนการว่ายน้ำด้วยเล่า อีกสักประเดี๋ยวเถอะ คุณก็จะรู้ว่าชีวิตของคุณไม่มีค่าเลย
ลมพายุพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ เรือแจวลำน้อยถูกคลื่นและลมโหมซัดพัดกระหน่ำใส่เข้ามา ในไม่ช้าไม่นาน เรือแจวก็ถูกคลื่นและพายุซัดจนเรือพลิกคว่ำ คนแจวเรือจ้างสามารถว่ายน้ำขึ้นฝั่งมาได้อย่างปลอดภัย แต่ทว่านักศึกษาผู้น่าสงสารได้จมหายไปในกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากนั้นแล้วแง่คิดดีๆจากนิทานเรื่องนี้ อย่าได้เที่ยวไปมองคนอื่นว่าเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ และคิดดูถูกดูแคลนว่าเขาต่ำต้อยกว่าเรา แต่เราควรหันมามองตัวเองว่าจิตใจเรานั้นต่ำต้อยกว่าคนอื่นบ้างหรือเปล่า และพัฒนาฝึกจิตใจเราให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไป และพัฒนาฝึกจิตใจเราให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด ชัยชนะใดๆในโลกนี้ ไม่ยิ่งใหญ่เท่าชนะใจตนเอง ไม่ยิ่งใหญ่เท่าชนะใจตนเอง นิทานเรื่องนี้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ